รักสิบรอรอสิบโมงแม่คิ้วโกงขวัญใจสิบรอ รักจริงต้องอดใจรอรักสิบรอต้องรอสิบโมงเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
พอฉันเอาแมวมาเลี้ยงชีวิตฉันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแต่ก่อนฉันจะไปเที่ยวไหนฉันก็ไปได้แบบสบายใจไร้กังวลแต่แกมาทำให้ฉันชีวิตดูวุ่นวายและดูยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมมากเลย แกไม่คิดจะอยู่นิ่งๆบ้างเลยหรือไง พูดอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้เซนซิทีฟซะจริงๆเลยกลับมานี่มานี่ฉันขอโทษ อยู่กับแมวแต่รู้สึกเหมือนอยู่กับเมียยังไงอย่างนั้นเลย
ยังมีคาเฟ่ลับอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีที่อยู่ห่างออกมาจากตัวเมืองเล็กน้อย เป็นคาเฟ่ที่สายแคมปิ้งจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน ว่าแล้วก็ไป ในระหว่างทางเดินเข้ามาตั้งแต่ซุ้มทางเข้าของประตู เราจะได้ยินเสียงดนตรีโฟล์กซอง เป็นดนตรีแนวเรเก้ที่คุ้นหูกัน บรรยากาศโดยรวมให้ความรู้สึกว่าเราได้มาตั้งแคมป์กันจริงๆจังๆเลย พอมาถึงแล้วเราก็ต้องสั่งอาหารสิครับ รออะไรกันล่ะ
ปีกไก่ทอด
ระหว่างฉันดูเมนูอาหารบนกระดานอยู่สายตาของฉันจะยังดูอย่างอื่นไปด้วย
เอาแค่นี้ก่อน
เฮ้เฮ้เฮ้
ส่วนข้าวเดี๋ยวผมสั่งทีหลังยังไม่เอาข้าวตอนนี้
นี่แกยังไม่หายงอนฉันอีกหรือยังไงเนี่ยฉันจะตามแกไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยอยากจะหัว
จะงอนดีๆแบบแมวชาวบ้านเขาบ้างไม่ได้หรือยังไง
โอ้ดูดูดู
มาแย่งเก้าอี้ฉันไม่ให้ฉันนั่งกับเพื่อนอีกแกจะทำเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราก็สั่งใหม่ดีๆไม่ต้องห่วง บอกเขาไปซื้อหมูสามชั้นมาใหม่ก่อนปะ อ๋อ ผมปิดร้านเพื่อพี่สองคนเลยนะนี่
แกนี่ก็ชอบพูดเวอร์ซะเหลือเกิน
เหลือเอกกับพี่กับป้าเดี๋ยวไปกินทีหลัง มีมันเกิดน้อง
พอคุณอาหารจะเย็นหมดแล้วแกละพูดไม่หยุดสักที แล้วฉันจะได้กินง่ายไหมเนี่ย ฉันนั่งแอบสงสัยอยู่ในใจว่านักดนตรีคนนี้เขากำลังซ้อมอยู่หรือว่าเขาเล่นแล้วเนี่ยหยอกหยอกเฮ้เฮ้เฮ้ พอฉันเห็นอุปกรณ์อะไรไม่ได้เลยร่างกายฉันอยากจะปะทะตลอดเวลา
ไปไป
ผมคิดว่าอุปกรณ์ที่นี่ไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัยสักเท่าไหร่ขอผ่านละกัน เล่นจนเหนื่อยผมเริ่มจะหิวอีกแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปกินอาหารก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่